อ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของตำรวจตระเวนชายแดนเขาบอกว่าไปจับกลุ่ม แก๊งค้ายาทั้งอะไรอ่ะทั้งยาบ้าไอซ์รวมถึงยาเสียสาว
มีอีกแล้วเหรอ
มีอีกแล้วที่ตอนนี้มันกำลังกลับมาระบาดในกลุ่มวัยรุ่นนะครับเอาดูภาพดูคลิปหน่อยฮะ
พอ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  พอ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  ลงมาลงมาถอยออกถอยออก เปิดกระจก เปิดเปิด มีอาวุธไหมเฮ้ย มีสองชิ้น น่าจะเป็นยา
โอ้โหดูดิเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการแบบ
แก๊งค้ายา
แก๊งค้ายานะฮะนี่ภาพของตำรวจกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 ค่ายศรีสกุลวงศ์จังหวัดสกลนครเปิดปฏิบัติการปราบปรามแก๊งค้ายาเสพติดนะครับหลังจากที่เฝ้าติดตามมานานแล้วก็พบการเคลื่อนไหวโดยใช้รถกระบะลำเลียงยาเสพติดจากริมแม่น้ำโขงนะครับเพื่อเอายาเนี่ยมากระจายต่อใช่ไหม
อืม
พอเจอรถกระบะต้องสงสัยขับผ่านพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
อืม
นี่เจ้าหน้าที่อย่างที่เห็นเมื่อกี้เมื่อในคลิปนะ
อืม
ปิดล้อมขอตรวจค้นแต่เขาไม่ยอมง่ายๆดิถ้าเห็นย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี้จะเห็นเลยว่าจังหวะที่ พยายามขับหนีใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยกระดับใช้ปืนยิงยางก่อนอันดับแรก ยิงยางหยุดไหม
อืม ต้องให้หยุดก่อนอะ
หยุดไม่หยุดยังไงกูดิมีขับรถต้องชนน่ะ
ยิงยาง
ชนเลยนะครับสุดท้ายก็สามารถที่จะ
มันเด็กอะ
สกัดหยุดรถคนดังกล่าวได้
เหมือนไอ้ที่เหมือนในภาพที่เราเบลอเนี่ยเหมือนเป็นเด็กอะ
อายุแค่เนี่ยมีชายอายุ34ปีเป็นคนขับ
เนี่ย อ๋อนี่34แล้วเหรอ
แล้วก็ผู้ชายคนนึงเป็นผู้ชายอายุ20ปี
อ๋อ ฮะ
ที่นั่งมาด้วยในรถ
โอ้แต่ของกลางเพียบเลยนะ
ตรวจปัสสาวะ
เสียอนาคตเลยอะ
เสียอนาคตเลยตรวจปัสสาวะมีสารเสพติดในร่างกายทั้งคู่เลย
น่ะ
เห็นไหม
ทั้งค้าทั้งเสพใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
ตรวจค้นในรถแล้วเห็นของกลางเมื่อกี้มีอะไรบ้างไล่เรียงกันหน่อยยาบ้า78มัด
ไม่ใช่เม็ดนะ
ไม่ใช่เม็ดนี่มัด
มัดนะ โอ้
นับได้ก็กว่า 157,000 เม็ด ไอซ์5ถุงนะฮะ
โห
5ถุงนี่น้ำหนักรวมก็ 500กว่ากรัม
ช็อก พ่อแม่นี่คือแบบ เครียดแล้วนะอย่างเงี้ย
โอ้
ลูกน่าจะโดนคดียาวๆเลยนะ
หมดอนาคตเลย
หนักนะอันเนี้ย
ครับ
โอ้
นอกจาก ยาบ้าไอซ์แล้วเนี่ยก็ยังมียาเสียสาวอีกจำนวนหนึ่งด้วย
นั่น
กลับมาระบาดอีกแล้ว ในหมู่วัยรุ่นเนาะ
อืม
สอบปากคำชายอายุ34ปีคนขับรถให้การว่า รับว่าจ้างจากนายทุนของประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละ
อืม
ให้ไปเช่ารีสอร์ทแห่งหนึ่งเป็นรายเดือนเดือนละ 4,000 บาท
อืม
อยู่ในพื้นที่ตำบลเหล่าปอแดงอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
เพื่อใช้เป็นอะไรใช้เป็นที่พักยาเสพติด
อืม
เอาพักก่อน รอคำสั่ง้
โอ
ลำเลียงต่อเข้าชั้นในของประเทศก็คือข้ามมาจากฝั่งนู้นน่ะ
โอ้เยอะมากเลยอะดูเจ้าหน้าที่แกะแล้วคือแบบมันแบบมีทุกประเภทเลยอะพี่เจต
แล้วไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกนะ
มีทั้งเป็นเม็ดเป็นไอซ์
เขาทำเป็นครั้งที่2แล้วนะ
หรอ
ครั้งแรกเนี่ยได้ยาบ้า 4,000 เม็ดเป็นค่าจ้างโอ้เอาค่าจ้างเป็นยาบ้ามาเสพไง
โอ้ก็ที่บอกว่าตรวจปัสสาวะแล้ว น่ะมีสารเสพติดในร่างกายก็มาจากไอ้4,000เท่าไหร่นะ 4,000 เม็ด
4,000 เม็ด คือได้ครั้งแรกเนี่ยได้ค่าจ้างเป็นยาบ้า
โอ้
4,000 เม็ด เอาไปขายต่อให้กับเอเย่นรายย่อยได้เงินมา 80,000 ส่วนครั้งเนี้ยเขาบอกว่ายังไม่ได้ตกลงราคากับนายจ้างเลยอะแต่ว่าถูกจับซะก่อนเอาอย่างนี้จะไปเอาค่าจ้างที่ไหนอะเรียบร้อย
โห อืม อุ้ยแต่แบบอย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าถามน้องเขาอะ
ครับ
มันขยายไปถึงแบบเอเย่นรายใหญ่ได้ไหมว่า
ถูกต้อง
ไอ้4,000 เม็ดนั่นน่ะที่บอกว่าได้มาน่ะได้จากใคร
ถูกต้อง
ใช่ไหมจริงๆถ้าจะสืบมันก็ไม่น่าจะยากไหม
แล้วล็อตนี้ไม่ใช่น้อยๆเนาะแสนกว่าเม็ดอ่ะ
เออ
เอามาลำเลียงพักไว้ในพื้นที่ ชายแดนอ่ะ
อืม
รอที่จะเคลื่อนย้ายสู่พื้นที่ชั้นใน
แล้วก็จะรอไปกระจายต่อตามแหล่งชุมชนนี่แหละเนาะถ้าหลุดออกไปได้ล็อตนี้ก็ใหญ่อีกนะแล้วจะต้องมีเยาวชน
ถูกต้อง ใช่
มีแบบประชาชนคนทั่วไปอีกมากขนาดไหนจะตกเป็นเหยื่อของไอ้ยาเสพติดล็อตนี้อ่ะ
โดยเฉพาะยาเสียสาวเนาะที่มันมาระบาดในหมู่เยาวชน
มากมายเลยอ่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้ด้วยนะครับตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านแพงดำเนินคดีหลายข้อหาด้วยกันตามความผิดพรบยาเสพติดนะครับดูไว้เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์เนาะ
อืมอืมนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ